เราไปดูความคืบหน้าการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ อย่างที่ได้มีการเกริ่นไปว่าทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ ก็มีการออกโรงนะคะ บอกว่าให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาเปิดกล้องวงจรปิด รวมไปถึงทางด้านกรมราชทัณฑ์นะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการออกมาชี้แจง หก ข้อเกี่ยวกับการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะ ขณะที่ทางด้านอาเรวัตนะคะ ก็มีการออกมาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการชันสูตรศพ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปตั้งต้นที่คลิปของอาเรวัตค่ะ
หมอไม่เคย มีประสบการณ์ในการฆ่าคนในการ จัดฉากเออคือ ผมทราบผลการชันสูตรแหละ ทราบผลการชันสูตรที่ทางนายแพทย์ทางสำนักนิติวิทยาศาสตร์ออกมาแถลงแล้วนะครับ คือคุณหมอเนี่ย หมอนี่ใครไปสั่งท่านไม่ได้นะ หมอเขาจะตรวจยังไงก็จะตรงๆนะครับแต่ว่าหมอ หมอจะไปตรวจสภาพศพ นะครับว่ารอยกดลัด มีรอยดึงขึ้นไปไม่ใช่โดนลัดไปในแนวตรงนะครับรอยบาดแผลอะไรพวกนี้จะไปวิเคราะห์ให้ฟังคือหมอไม่เคย มีประสบการณ์ในการฆ่าคนในการ จัดฉากเออเขาใช้คำว่าหมอท่านไม่มีประสบการณ์ในการจัดฉาก นะครับ หมอไม่มีประสบการณ์ในการจัดฉากนะครับ รอยแผลนี่หมอท่านจะรู้ครับ ว่าอันนี้เกิดหลังจากเสียชีวิตแล้ว หรือเกิดก่อนเสียชีวิตนะครับ เดี๋ยวจะไปชี้ข้อสงสัย ประเด็นข้อสงสัยให้ท่านแล้วท่านจะถึงบางอ้อเลยฮะท่านจะถึงบางอ้อเลยก็เป็นหน้าที่ของ ทางเจ้าหน้าที่ที่ท่านมีหน้าที่และอำนาจ ที่จะต้อง ตรวจสอบให้ชาวบ้านที่เขาสนใจทราบข้อเท็จจริงนะครับคือคดีนี้เนี่ย อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเสียชีวิต ในระหว่างถูกควบคุมตัว ของเจ้าหน้าที่ ราชทัณฑ์คืออยู่ในเรือนจำนะครับ ใครที่เสียชีวิตอยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าพนักงานเนี่ยจะต้องทำคดีชันสูตรพลิกศพ นะครับคดีชันสูตรพลิกศพก็จะประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ หลายฝ่ายหลักคือเจ้าของสำนวนคือ เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจสอง สองนะครับสอง เจ้าพนักงานอัยการ สามเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับเรียกว่าทั้งสามฝ่ายเลยนะครับแล้วก็สี่คือในแพทย์นะครับในแพทย์นะครับตอนนี้แพทย์เนี่ย แพทย์ที่ไปชันสูตรพลิกศพกับแพทย์ที่ทำการตรวจชันสูตรศพ จะ คนละท่านกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแพทย์เวรของ โรงพยาบาลที่พื้นที่นั้นตั้งอยู่นะครับท่านก็จะไปดูนะครับ ตำรวจเนี่ยต้องเป็นตัวหลักเลยในการที่จะไขปัญหานะครับ เดี๋ยวผมไปพูดทั้งหมด ในรายการโหนกระแสพรุ่งนี้นะครับถ้า
อาเรวัตนะครับมาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องการชันสูตรร่างของอดีตผู้กำกับโจ้นะครับณวันนี้ผ่ารอบสอง
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ผลการชันสูตรรอบแรกเนี่ยออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องสตางค์ไล่แล้วกันว่ารอบแรกเนี่ยทางคุณหมอเนี่ยเขามีความเห็นว่ายังไงบ้าง
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวีวัยวุฒิรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ค่ะมีการเปิดเผยผลชันสูตรเบื้องต้นของพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือว่าอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะโดยให้น้ำหนักไปที่สาเหตุการเสียชีวิตจากอาการขาดอากาศหายใจซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ว่าทางด้านอดีตผู้กำกับโจ้ใช้ผ้าในการจบชีวิตตนเองค่ะ สำหรับผลการชันสูตรนะคะพบว่ารอยกว้างของบาดแผลบริเวณลำคอมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรซึ่งอาจไม่ได้เกิดจากเชือกและที่สำคัญค่ะไม่พบรอยช้ำบริเวณเนื้อเยื่อใต้รอยรัดกล้ามเนื้อลำคอหรือกระดูกลำคอทำให้แพทย์วิเคราะห์ว่าแรงที่มาจากการกระทำไม่รุนแรงมากนักค่ะ นอกจากนี้นะคะผลชันสูตรยังพบว่าไม่พบร่องรอยบาดแผลจากการถูกทำร้ายอื่นมีเพียงรอยฟกช้ำที่สะโพกซึ่งก็เป็นรอยเก่าโดยทางทีมแพทย์จะทำการสแกนด้วยเครื่อง ซี ที สแกนเพื่อตรวจสอบว่าเป็นบาดแผลเก่าหรือใหม่ก่อนที่จะลงรายละเอียดในรายงานฉบับสมบูรณ์ค่ะ
สำหรับประเด็นหลายคนเขาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องคราบที่เขาเห็นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นคราบเลือดหรือคราบอะไรในห้องขังนะครับสรุปว่าทางทีมชันสูตรอธิบายอย่างนี้ อาจเกิดจากสองสาเหตุ หนึ่ง ของเหลวภายในร่างกายไหลออกมาหลังจากเสียชีวิตโดยอาจออกมาทางปากและสองของเหลวจากบาดแผลถลอกบริเวณแขนซึ่งคาดว่าไม่น่าจะเป็นเลือดแต่เป็นของเหลวจากร่างกายที่เกิดขึ้นหลังเสียชีวิตมากกว่านะครับอย่างไรก็ตามสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจได้เก็บหลักฐานทั้งหมด ไปตรวจสอบแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของแผลถลอกค่ะ ทางด้านทีมชันสูตรนะคะได้ตรวจสอบบาดแผลถลอกและสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่เข้าร่วมชันสูตรพบว่าแผลดังกล่าวมีอยู่ตั้งแต่ช่วงของการนำร่างออกจากห้องขังโดยอาจจะเกิดจากการที่ร่างของอดีตผู้กำกับโจ้ไปครูดกับของแข็งระหว่างการเคลื่อนย้ายซึ่งก็ยืนยันค่ะว่าเป็นบาดแผลที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทีมแพทย์ยังคงต้องตรวจสอบสารพิษหรือว่ายาตกค้างในร่างกายของผู้เสียชีวิตโดยมีการใช้ตัวอย่างจากเลือดและปัสสาวะค่ะซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์กว่าจะทราบผลชันสูตรฉบับสมบูรณ์ค่ะ
ทางทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้นะครับยืนยันนะครับว่าครอบครัว ก็พอใจกับผลการชันสูตรรอบแรกแต่ว่ายืนยันว่าจะนำร่างผู้กำกับโจ้เนี่ยส่งไปตรวจที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้แหละที่เขาจะชันสูตรอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเปรียบเทียบข้อมูลอีกครั้งงั้นเดี๋ยวให้น้องสตางค์สรุปในส่วนของการชันสูตรก่อน
สรุปผลชันสูตรเบื้องต้นนะคะก็บ่งชี้ว่าอดีตผู้กำกับโจ้เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจค่ะไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายหรือว่าแรงรัดที่รุนแรงบริเวณลำคอคราบคล้ายเลือดนะคะก็อาจจะเป็นของเหลวจากร่างกายหลังจากที่เสียชีวิตหรือจากแผลถลอกที่แขนค่ะสำหรับบาดแผลถลอกนะคะก็เกิดจากการเคลื่อนย้ายร่างไม่ใช่ร่องรอยของการถูกทำร้ายโดยครอบครัวค่ะเตรียมที่จะนำศพตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลจุฬาซึ่งก็จะต้องมีการรอผลตรวจสารพิษแล้วก็ยาในร่างกายอีก สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็อยู่ระหว่างการเก็บหลักฐานทั้งหมดเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
อืมอ่ะนี่ก็ในฝั่งการชันสูตรนะครับขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคราวนี้กรมราชทัณฑ์บ้างเขาแถลงหลายรอบนะแต่ว่ารอบล่าสุด
ค่ะ
แถลงออกมาช่วงสี่ทุ่มครึ่งแถลงดึกมาก
ค่ะ
ออกมาเป็นเอกสารนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปหน่อยเขาออกมาชี้แจงหกประเด็นเกี่ยวกับคดีของอดีตผู้กำกับโจ้
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทางด้านกรมราชทัณฑ์ได้เผยแพร่เอกสารชี้แจงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ผู้ต้องขังคดีทุจริตซึ่งศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตค่ะโดยกรมราชทัณฑ์นะคะก็ระบุว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายโดยมีพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการแพทย์และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมชันสูตรพลิกศพพร้อมกับส่งร่างไปตรวจสอบที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจค่ะ สำหรับ หก ประเด็นที่ทางด้านกรมราชทัณฑ์มีการออกมาชี้แจงนะคะข้อที่หนึ่งค่ะก็คือประเด็นเรื่องอดีตผู้กำกับโจ้ มีอาการเครียดเรื่องของคดีแล้วก็การใช้ชีวิตในเรือนจำโดยกรมราชทัณฑ์ค่ะเปิดเผยว่าอดีตผู้กำกับโจ้มีโรคประจำตัวและเคยเข้ารับการปรึกษาทางการแพทย์โดยเข้าพบแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เกี่ยวกับปัญหาการนอนและความวิตกกังวลเรื่องของคดีค่ะ
ประเด็นที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องการกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่เรือนจำสรุปกรมราชทัณฑ์ชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าวันที่แปดมกราคมหกแปดอดีตผู้กำกับโจ้นำกล้องถ่ายรูปของเรือนจำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยึดคืนและเกิดการโต้เถียงกันแต่ไม่มีการใช้ความรุนแรงหรือทำร้ายร่างกายต่อมาเรือนจำได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีนี้และมีคำสั่งย้ายอดีตผู้กำกับโจ้จากแดนเจ็ดไปแดนห้าเมื่อวันที่สิบมกราคมหกแปด
สำหรับประเด็นที่สามนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องขังค่ะทางด้านกรมราชทัณฑ์นะคะก็มีการออกมาชี้แจงว่าห้องคุมขังที่อดีตผู้กำกับโจ้อยู่ปกติใช้ขังผู้ต้องขังประมาณ สี่ถึงห้า คนแต่ในกรณีนี้ให้อยู่เพียงคนเดียวเพื่อไม่ให้แออัดและเป็นห้องที่ใช้คุมขังเฉพาะเวลากลางคืนส่วนเวลากลางวันค่ะสามารถออกไปทำกิจกรรมได้ปกติยืนยันนะคะว่าไม่ได้ถูกขังเดี่ยวหรือว่าถูกกักบริเวณตลอดเวลาค่ะโดยห้องคุมขังดังกล่าวนะคะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นขึ้นทางหน้าจอตอนนี้ค่ะห้องคุมขังเนี่ยมีขนาดประมาณ แปดจุดเจ็ดสี่ ตารางเมตรโดยภายในนะคะก็จะมีการกั้นพื้นที่เป็นที่นอนพื้นที่อาบน้ำสุขามีพัดลมดูดอากาศพัดลมเพดานไฟส่องสว่างรวมไปถึงเครื่องใช้ที่จำเป็นซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ค่ะ
ประเด็นที่สี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการร้องเรียนเรื่องถูกทำร้ายร่างกายนะครับทางกรมราชทัณฑ์ยืนยันนะครับว่า กรณีที่แฟนสาวและน้องสาวของผู้กำกับโจ้ร้องเรียนว่าถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำทำร้าย เรือนจำได้ส่งผู้ต้องขังไปตรวจร่างกายสองครั้งนะครับคือวันที่สิบสองและสิบหกมกราคมหกแปดโดยแพทย์ไม่พบร่องรอยฟกช้ำที่เกิดจากการถูกทำร้ายภายหลังอดีตผู้กำกับโจ้ขอให้ยุติเรื่องร้องเรียนเองโดยลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน
สำหรับประเด็นที่ห้านะคะที่มีการออกมาชี้แจงค่ะก็คือเรื่องของอาหารจากข้อร้องเรียนในเรื่องอาหารที่ได้รับนะคะว่าไม่มีเนื้อสัตว์หรือว่าไม่ได้มาตรฐานทางด้านกรมราชทัณฑ์ค่ะก็ออกมาระบุว่าอาหารที่จัดให้กับผู้ต้องขังเป็นไปตามเกณฑ์โภชนาการโดยเรือนจำคลองเปรมนะคะมีการติดป้ายแสดงรายการอาหารประจำเดือนเพื่อให้ผู้ต้องขังและญาติรับทราบโดยการแจกจ่ายอาหารในแต่ละมื้อค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยควบคุมเพื่อให้ปริมาณอาหารเสมอภาครวมไปถึงไม่เลือกปฏิบัติค่ะ
ประเด็นที่หกนะครับประเด็นที่หลายคนเขาสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง ผ้าขนหนูที่ใช้ในที่เกิดเหตุสรุปเขาว่ายังไงบ้างสตางค์
สำหรับเรื่องของผ้าขนหนูนะคะ ทางด้านกรมราชทัณฑ์ก็ชี้แจงว่าผ้าขนหนูที่พบในที่เกิดเหตุเป็นของกรมราชทัณฑ์ที่แจกให้กับผู้ต้องขังค่ะ โดยผู้ชายนะคะก็จะได้รับผ้าขนาดกว้าง ยี่สิบสาม นิ้ว ห้าสิบเก้า เซนติเมตร ยาว สี่สิบสี่ นิ้ว หรือว่า หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตร สีน้ำตาลเข้มค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะก็จะได้รับผ้าขนาดกว้าง ยี่สิบสอง นิ้ว ห้าสิบหก เซนติเมตร ยาว สี่สิบเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร สีฟ้าค่ะ
ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับแล้วก็กรมราชทัณฑ์ยืนยันนะครับว่าได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเรือนจำแล้วตั้งแต่เวลาบ่ายสามจนถึงเวลาสองทุ่มครึ่งก่อนพบร่างของผู้กำกับโจ้ปรากฏว่าไม่มีใครเข้าไปในห้องขังแล้วก็ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆอันนี้คือในส่วนของกรมราชทัณฑ์เขาแถลงอ่ะเดี๋ยวมาสรุปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
สรุปนะคะ ประเด็นสำคัญของแถลงการจากกรมราชทัณฑ์ค่ะ ก็ยืนยันนะคะว่าอดีตผู้กำกับโจ้เสียชีวิตในห้องขัง โดยเรือนจำค่ะยืนยันว่าไม่มีใครทำร้ายร่างกาย รวมไปถึงอดีตผู้กำกับโจ้นะคะ เคยมีการปรึกษากับแพทย์เรื่องของความเครียด เรื่องการนอนไม่หลับ แล้วก็เคยมีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่เรือนจำค่ะ เรื่องของกล้องถ่ายรูป แต่ว่าก็ยืนยันว่าไม่มีการใช้ความรุนแรงในส่วนของห้องขังนะคะ ก็มีการระบุว่าไม่ได้เป็นห้องขังเดี่ยว ใช้แค่กลางคืนเท่านั้น ส่วนกลางวันเนี่ยก็สามารถออกมาทำกิจกรรมได้ค่ะ ในกรณีที่แฟนสาวนะคะ มีการร้องเรียนว่าถูกทำร้าย ทางกรมราชทัณฑ์ก็ยืนยันว่ามีการตรวจร่างกายถึงสองครั้ง แล้วก็ไม่พบร่องรอยฟกช้ำแต่อย่างใดค่ะส่วนเรื่องของอาหารนะคะ ก็ยืนยันว่าเป็นไปตามมาตรฐาน มีการแสดงเมนูให้กับผู้ต้องขังรับทราบ ขณะที่กรณีของการตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีใครเข้าไปในห้องขังช่วงเกิดเหตุ สำหรับผลชันสูตรนะคะ ก็ต้องรอผลอย่างเป็นทางการ หากพบความผิดพลาดก็จะดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ
อ่ะอันนี้ก็ในส่วนของกรมราชทัณฑ์นะครับแต่ว่าก็อย่างว่านะคือด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ปิดไง หลายคนก็บอกว่าเป็นแดนสนธยาก็ไม่ได้น่าแปลกใจที่หลายคนก็ยังกังขาเกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้อยู่นะครับอันนี้ก็ในส่วนของกรมราชทัณฑ์แต่ว่าในส่วนของตำรวจบ้างเพราะว่าทางญาติบอกว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยมอบอำนาจให้ทนายออกมาแจ้งความว่าเขาโดนทำร้าย
ค่ะ ค่ะ
แต่กรมราชทัณฑ์บอกว่าไม่เจอร่องรอยการทำร้ายคราวนี้ทางฝั่งตำรวจบ้างนะครับตำรวจก็บอกว่าก็ยอมรับจริงๆว่าเขาติดขัดเกี่ยวกับเรื่องการสอบสวนในเรือนจำ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็มีการประชุมเร่งรัดติดตามคดีการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะ รวมไปถึงคดีที่มีเคย เอ่อ ที่มีการแจ้งความเอาไว้นะคะว่าถูกทำร้ายในเรือนจำคลองเปรม โดยทางด้านพลตำรวจตรีสมควรพึ่งทรัพย์ รองผบชนและทีมสืบสวนค่ะ ก็มีการร่วมประชุมที่สน.ประชาชื่น เป็นเวลากว่า สอง ชั่วโมงค่ะ ทางด้านพลตำรวจตรีเจษฎาสวยสมนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเปิดเผยว่าคดีการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ได้มีการตรวจสอบพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วรวมไปถึงภาพจากกล้องวงจรปิดของเรือนจำขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะโดยประเด็นที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของผ้าขนหนูที่พบในที่เกิดเหตุซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่ผู้ต้องขังใช้ผูกคอเบื้องต้นก็พบว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำได้มีการตัดออกเพื่อช่วยเหลือชีวิตทำให้ยังไม่สามารถระบุความยาวที่แน่ชัดได้ค่ะ ในส่วนคดีที่ทางด้านผู้กำกับโจ้นะคะเคยแจ้งความว่าถูกทำร้ายทางด้านพลตำรวจตรีเจษฎาค่ะระบุว่ามีการแจ้งความไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมโดยมีใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าพบร่องรอยการฟกช้ำจากการถูกทำร้ายค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ได้เข้าไปสอบปากคำผู้กำกับโจ้ก่อนที่จะเสียชีวิตรวมไปถึงยังไม่มีการแจ้งข้อหากับผู้ใดเนื่องจากการเข้าไปสอบสวนในเรือนจำค่ะติดขัดจากเหตุขัดข้องที่เรือนจำแจ้งมาทำให้มีการดำเนินการล่าช้าโดยทางด้านพลตำรวจตรีเจษฎานะคะก็กล่าวย้ำว่าเมื่อผู้ร้องทุกข์เสียชีวิตไปแล้วทำให้การดำเนินคดีมีข้อจำกัดแต่ยังสามารถสืบสวนได้ค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามต่อไปแล้วกันนะว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เห็นว่า วันนี้ทางญาติของผู้กำกับโจ้ก็ แถลงข่าวเหมือนกันเดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดต่อไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าจบประเด็นผู้กำกับโจ้นะครับ